สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู คุณอยู่ในช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตานะคะ วันนี้อาจารย์ณรีนะคะ ก็ทำคลิปพิเศษนี้ขึ้นมานะคะ เป็นการแสดงความขอบคุณนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะคะ ที่ช่วยติดตามช่องดูดวงน้องใหม่ของอาจารย์ณรีนะคะ ตอนนี้ก็ครบ 4,500 คนแล้วนะคะ ในเวลาประมาณเดือนครึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้อาจารย์จะดูให้นะคะว่าในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนะคะ ในภาพรวมตรงนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะสำหรับชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ อาจารย์จะขอเปิดไพ่เลยนะ มี 6 ถ้วยนะคะ มี Lover โอ้โห มี The Sun เอามี 10 ดาบนะคะ และมี Judgment นะคะ มี The Magician นะคะ มี 8 ไม้เท้าค่ะ มี 2 ไม้เท้า มี Wheel of Fortune มีอัศวินเหรียญนะคะ มี 4 ถ้วย มี 1 ถ้วย โอ้โห นะคะ มี 4 ดาบ มี เด็กถือถ้วยนะคะ แล้วก็มี 1 เหรียญไม่ใช่ 1 เหรียญนะคะ เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ อาจารย์จะขอบทสรุปนะคะสำหรับ งานเงินความรักและสุขภาพนะคะ งานเงินความรักและสุขภาพนะคะ 4 ใบ นะคะ มี 6 เหรียญ มี 4 ไม้เท้า มีราชาถ้วย มี เด็กถือไม้เท้านะคะ มีทั้งเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องราวที่ ต้องระวังนะคะ ก็คือแต่โดยรวมๆเนี้ยอาจารย์มองว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายนะคะ ชาวธาตุไฟ เท่าที่อาจารย์มองคุณเด่นมากในเรื่องของความรักนะคะ ความรักของคุณนะคะ อาจจะมีการ หวนคืนมาของคนรักเก่านะคะ หรือพบรักใหม่เป็นรักต่างวัยนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ รักเด็กนะคะ หรือว่ารักผู้ใหญ่ <laughs> นะคะ เพราะว่าไพ่ The Lover ขึ้นมาก่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็มี 1 ถ้วยด้วยนะคะ บางคนนะคะ โดยเฉพาะคนโสด คุณเจอรักแรกพบแล้วนะคะ มีชาวราศีสิงห์บอกว่านะคะ เจอคนถูกใจนะคะ ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจจะยังได้เจอเขาคนนั้นอยู่บ่อยๆนะคะ หัวใจยังเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับอยู่ตลอดหรือเปล่านะคะ เพราะนั้นเมษกับธนูเจอแบบชาวราศีสิงห์หรือเปล่าคะ <laughs> เป็นรักแรกพบนะคะสำหรับคนโสด แล้วอาจารย์มองว่าในความรักครั้งนี้ มันเขาเรียกว่า มีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันนะคะ มันอาจจะเหมือนกับว่า เหมือนปรากฏการณ์เดจาวูก็ได้นะคะ เหมือนคุณกับเขาเนี่ยเคยพบกันมาก่อนที่ไหนก็แล้วแต่ นะคะ เพราะว่าไพ่มันขึ้นมาถึง3ใบตรงนี้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณเคยรู้จักถูกใจกันสมัยเด็กๆ มีความรู้สึกดีๆต่อกัน แต่ว่ายังไม่ได้สานสัมพันธ์นะคะ แล้วในช่วงหน้าหนาวนี้กลับไปบ้านเกิด แล้วบังเอิญได้เจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วเขาดูดีขึ้นมามากๆ ได้คุยกันแล้วแบบถูกใจนะคะ ปิ๊งปังกันนะคะ อาจจะปิ๊งกันตั้งแต่แรกเห็นโดยที่ยังจำกันไม่ได้เลยก็ได้ นะคะ หรือว่าคนคนนี้เขาอาจจะมาจากต่างถิ่นแดนไกลก็ได้นะคะ เขาอาจจะแบบมีโอกาสมาประชุมหรือมาทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณอาจจะไปเจอเขาหรือไปเจอในสถานที่ที่สวยงาม นะคะ ไปในงานจัดเลี้ยงหรือในตลาดใน เขาเรียกที่ท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะคะ แล้วเจอกันปิ๊งกันนะคะ พบรักกันเลยนะคะ เป็นรักแรกพบก็ได้นะคะ คนโสด <laughs> อาจารย์มองว่าคนโสดเนี่ยชีวิตคุณจะเปลี่ยนเยอะมากนะคะ คนที่อาจจะยังไม่ค่อยตั้งเป้าหมายชีวิตนะคะ พอมีความรักแล้วเนี่ย เหมือนกับว่าคุณอยากที่จะเปลี่ยนชีวิตตัวเองอะ คุณอยากจะทำงานให้มันมีความสำเร็จนะคะ เกิดขึ้นเนี่ย เห็นไหมคะ มีทั้ง2ไม้เท้านะคะ มีทั้ง8ไม้เท้า แล้วก็มีทั้ง The Sun นะคะ อยากสำเร็จเพราะอะไร เพราะอยากแต่งงานแล้ว มีความรักแล้ว เห็นไหมคะ <laughs> The Sun เกิดขึ้นนะคะ เพราะนั้น คิดว่าคนนี้ใช่แล้วล่ะนะคะ อาจารย์มองว่าคนโสดจะเจอโซเมทแล้วนะคะ แล้วคุณก็อยากแต่งงานกับเขานะคะ เพราะนั้นตรงนี้เหมือนมีความรักที่เกิดขึ้นในหัวใจทำให้คุณมีเป้าหมายชีวิตนะคะ คุณอยากทำชีวิตของคุณให้ประสบความสำเร็จทั้งในเรื่องงานเรื่องเงินการสร้างฐานะนะคะ แล้วคุณจะทำได้ไหม คุณจะทำได้ค่ะ เพราะว่าไพ่ The Magician เกิดขึ้นนะ พอมีกำลังใจแล้วแบบไปโลดเลยนะคะ ชาวเมษสิงห์ธนูนะ นะ คุณแบบว่า สามารถพลิกแพลงแก้ปัญหาอะไรต่างๆนะคะ ใช้ความฉลาดใช้พรสวรรค์หรือบางคนไม่ได้จับงานด้านเดียวนะ จับงานหลายด้านเลยนะคะ ทั้งงานประจำทั้งธุรกิจส่วนตัวทั้งอะไรที่มันควบคู่กันไปหลายอย่างเลยนะคะ ใครที่เคยช่างเลือกนะ ใครที่เคยช่างเลือกบอกว่าไม่เอาแล้วงานนู้นงานนี้ไม่ถนัดไม่เคยทำไม่ได้เรียนมา พอถึงณเวลานี้นะคะ อาจารย์มองว่าคุณจะไม่เลือกแล้วนะ คุณจะจับงานหลายอย่างนะคะ เพราะว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณเกิดขึ้นนะคะ คุณจะไม่ทำเหมือนกับที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์ดีใจด้วยนะคะ มีคนที่เข้ามาแล้วทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วอยากมีการมั่นหมายแต่งงานการสร้างครอบครัวร่วมกันนะคะ เพราะว่าไพ่เวรกรรมมันเกิดขึ้นนะคะ ใครที่รอความรักมานานนะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แสดงว่าตรงเนี้ย ความทุกข์นะคะ หรือว่าวิบากกรรมในเรื่องความรักนะคะ คุณจบไปนะคะ ใครที่เป็นความรักที่ไม่ดีนะคะ มันจะจบ มันจะแยกจากกันไป ตรงนี้อาจารย์ขอพูดในเรื่องของทั้งคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ทั้งคนที่ มีครอบครัวนะคะ ใครที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อกัน ใครนะคะที่ทรยศหักหลังกันนะคะ ในเรื่องความรักนะ พอไพ่เวรกรรมเกิดขึ้นนะคะ เหมือนคุณใช้วิบากกรรมตรงเนี้ยจบแล้วนะคะ มันจำเป็นต้องจากกันนะ จากกันเพื่ออะไร จากกันเพื่อไปเริ่มต้นความรักใหม่ นะคะ เพราะนั้นตรงนี้เมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าเกิดว่าในช่วงที่ผ่านมาความรักของคุณมันทำร้ายกันนะคะ แล้วมันมีเกณฑ์ที่จะต้องแยกจากกันในเดือนตั้งแต่เดือนตุลาถึงธันวาช่วงเนี้ยนะคะ ท้ายปีเนี่ยนะคะ ถือว่ามันจำเป็นที่จะต้องแยกจากจริงๆนะคะ มันหมดเวรหมดกรรมต่อกันแล้วนะคะ อาจารย์มองว่ามีบางคู่ที่อาจจะแยกจากกันไปแล้วก็ได้นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ แล้วคุณอาจจะแบบ เหมือนกำลังเปลี่ยนแปลงชีวิตอะนะคะ เหมือนคุณอยากทำงานนะคะ เหมือนคุณอยากเทคคอร์สศึกษานะคะ เรียนต่ออะไรเพื่อเพิ่มพูนความรู้นะคะ เพื่อทำให้คุณมีอาชีพใหม่นะคะ ที่เสริมจากอาชีพเดิมนะคะ หรือสร้างธุรกิจใหม่ของคุณในการศึกษาอะไรต่างๆ ที่เป็นการเชี่ยวชาญเฉพาะด้านก็ได้ นะคะ ชีวิตคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงแต่เป็นขาขึ้นแล้วนะคะ อาจารย์มองว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณเขาเรียกว่ารับ กรรมรับวิบากกรรมต่างๆมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างหนักหนาสาหัสนะคะ เป็น10ดาบนะคะ เพราะนั้นมันแทบที่จะแบบเหนื่อยนักอะนะคะ คุณใช้เวลาในการพักฟื้นตัวเองเนี่ยมาระยะหนึ่งแล้ว นะคะ อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะคะ เพราะนั้นตรงเนี้ยพอฟ้าเปิดแล้วเนี่ยดวงคุณดีขึ้นนะคะ เปิดใจพร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆนะคะ ใครที่ผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะ อาจารย์มองว่าเปิดใจ นะคะ เปิดใจเถอะนะคะ ถ้ามีความรักดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ เปิดใจให้กับเขาเถอะ เพราะว่าในช่วง3เดือนหลังเนี่ย ตรงเนี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่ดีงาม แล้วก็คนที่จริงใจกับคุณนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็ต้องใช้สติปัญญาพิจารณาด้วยนะคะ ว่าคนที่เข้ามาหาเราเนี่ย ใครที่เป็นรักจริงนะคะ ใครที่จะเป็นรักแท้ หรือใครที่อาจจะไม่จริงใจ อาจจะมาหวังผลประโยชน์นะคะ หวังเงินจากเรานะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็จะมีเหมือนกันนะ ใครที่หวังผลประโยชน์กับคุณนั้นต้องระวังไว้ด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพนะคะ มันมีไพ่ดาบเกิดขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์อยากจะทายนะคะว่า ให้คุณระวังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของพวกความดันนะคะ ลมในตัวอะไรเนี้ย บางคนแบบอึดอัดแน่นหน้าอกนะคะ บางทีต้องพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การปวดหลังนะคะ ปวดต้นคอนะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับกระดูกนะคะ ตรงนี้มันมี10ดาบเกิดขึ้นนะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ อุบัติเหตุนะคะ อาจารย์มองว่าอาจจะมีต้องระวังบ้างนะคะ อย่าขับรถเร็วโดยเฉพาะในเวลากลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังเอาไว้นิดนึงนะคะ อาจารย์อยากจะเตือนถึงแม้ว่าดวงของคุณเนี่ยดูว่าจะดีค่อนข้างมากก็ตามนะคะ การเงินนะคะ การเงินอาจารย์มองว่า มีเรื่องของทิศทางในการเงินเข้ามาหาคุณนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย มันจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะ แล้วมันมีไพ่เดอะซัน เพราะนั้นการเงินการงานความรักชื่อเสียงอะไรต่างๆเนี่ย การประสบความสำเร็จเนี่ยในช่วง 3 เดือนหลังของชาวเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นน่าจับตามองมากๆนะคะ ใครที่ทำเป็นยูทูบเบอร์นะคะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าอาจารย์ดูลัคนาอาจารย์ก็เป็นลัคนาธนูด้วยนะคะ <laughs> ขอเอี่ยวด้วยนะคะ ก็จะมีชื่อเสียงใช่ไหมคะ ลัคนาธนูเมษสิงห์นะคะ จะเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจะประสบความสำเร็จนะคะ ใครที่ลงมือทำมาแล้วนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังอย่างที่อาจารย์ณรีได้บอกนะคะ อาจารย์มองว่ามีเกณฑ์ที่จะเห็นความสำเร็จตั้งแต่ในช่วงประมาณ หลังวันที่ 10 ตุลามาเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ มันจะเห็นถึงความสำเร็จอะไรที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ เรื่องงานเข้ามาเรื่อยๆนะคะ ใครที่ตกงานอยู่นะคะ อาจารย์มองว่าตรงเนี้ยที่เลือกงานที่อะไรตรงนี้จะเริ่มมีงานที่ดีที่คุณอยากทำเข้ามานะคะ หรือในหนึ่งคุณเปลี่ยนใจคุณอยากจะทำมาหลายๆงานเลยนะคะ อะไรที่ไม่เคยทำก็อยากจะทำนะคะ เพราะว่ามันมีกงล้อแห่งโชคชะตาเข้ามานะคะ เพราะนั้น อาจจะอะไรที่คุณมองข้ามไปว่าเฮ้ยมันไม่น่าดีแต่พอคุณทำแล้วปรากฏว่ามันดีอะนะคะ คนอื่นทำไม่ดีแต่คุณทำแล้วดีก็ได้นะคะ เพราะนั้นต้องลองทำเพราะว่าฟ้าเปิดให้คุณแล้วนะคะ ชาวธาตุไฟ นะ เพราะนั้นมาสรุปกันดีกว่านะคะ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ คุณจะ ประสบความสำเร็จนะคะ เป็นช่วงของการเปิดตัวธุรกิจใหม่ก็ได้นะคะ หรือเฉลิมฉลองในเรื่องของการ สำเร็จในโปรเจกต์ต่างๆนะคะ มีเงินเข้ามานะคะ จากงานทำงานนะคะ แล้วอาจารย์มองว่าตรงนี้คุณก็มีจิตที่เป็นผู้ให้ในการแบ่งปันนะคะ หรือมีใครเข้ามาช่วยนะคะ เป็นหุ้นส่วนต่อยอดในธุรกิจให้คุณก็ได้นะคะ ในเดือนนี้หุ้นส่วนพอเป็นไปได้ไหมนะคะ ถ้าที่ผ่านมาคุณเจอหุ้นส่วนไม่ดีนะคะ ในช่วง 3 เดือนหลังเนี่ย น่าจะมีคนที่ น่าจะเป็นหุ้นส่วนที่ดีกว่าเดิมนะคะ ได้เข้ามาช่วยคุณในเรื่องธุรกิจนะคะ ต้องดูดีๆนะคะ ตรงนี้ ในเรื่องของความรักนะคะ ดีงามมากๆนะคะ คนโสดนะคะ มีคนเสนอความรักหรือคุณพบคนถูกใจหรือรักแรกพบนะคะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย ความรักดีงามนะคะไพ่ความรักขึ้นมาดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เปิดใจนะคะ ชาวโสดนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มีโอกาสที่จะพัฒนาความรักนะคะ ใครที่ยังไม่ได้เป็นตัวจริง อาจารย์มองว่าในช่วง 3 เดือนสุดท้ายของปีนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงแล้วนะดีใจด้วยนะคะ หลังจากที่คุณรอคอยทำในสิ่งที่ถูกต้องมานานนะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะไม่ต้องห่วงมากอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ อาจารย์มองเห็นว่าคนที่อยากจะขอทุนไปเรียนต่อนะคะ หรือว่าอยากเทคคอร์สอะไรต่างๆที่มันเป็นความชำนาญเฉพาะด้านนะคะ ตรงนี้สามารถทำได้นะคะ มีโอกาสเข้ามาแล้วนะคะ มีคอร์สที่คุณถูกใจแล้วก็เวลาลงตัวแล้วนะคะ เขาอาจจะแบบคุณอาจจะอยากลงคอร์สนี้มานานแต่ไม่มีเสาร์อาทิตย์นะคะ เขาอาจจะเปิดเป็นหลักสูตรเสาร์อาทิตย์ขึ้นมาแล้วนะคะ คุณก็สามารถที่จะไปเรียนต่อได้นะคะ เพราะฉะนั้นการงาน การเงิน การเรียนต่อนะคะ ความรักนะคะ ช่วงนี้เป็นโอกาสดีๆสำหรับชาวธาตุไฟทั้งนั้นเลยนะคะ อ๋อดีใจด้วยกับชาวธาตุไฟนะคะ เพราะนั้นเหมือนฟ้าเปิดแล้วนะคะ ฟ้าเปิดทางให้แล้ว ขอให้คุณเดินไปนะคะ ในทางที่ฟ้าได้เปิดให้คุณไว้นะคะ อย่างสง่างามนะคะ อย่างตั้งใจนะคะ อาจารย์อยากจะขอเปิดไพ่นะคะ อีกสัก3ใบนะคะ เป็นไพ่ Oracle แถมให้นะคะ มีอะไรแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูบ้าง มีความเป็นหยินนะคะ มีความเป็นหยางมาคู่กันได้อย่างไรนะคะ ปกติอาจารย์จะสับไม่เคยอยู่คู่กันเลยนะ แต่คราวนี้มาอยู่คู่กันได้นะคะ เพราะฉะนั้นความเป็นหยินหยางตรงนี้นะคะ ก็คือชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มันมีทุกข์มันก็มีสุขนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นช่วงที่ความทุกข์ของเราเนี่ย คือมันเริ่มแบบ ใช้กรรมไปค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง3เดือนสุดท้ายเนี่ย ความทุกข์อะไรที่เราใช้กรรมไปแล้วเนี่ย มันก็บรรเทาเบาบางลงไปเยอะเลยนะคะ แล้วการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ มันก็จะเริ่มเข้ามานะคะ เป็น Wheel of Fortune นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ให้เชื่อนะคะว่า ในทุกชีวิตเนี่ยนะคะ มันมีทั้งสุขและทุกข์นะคะ คละเคล้ากันไปนะคะ เหมือนกับโลกของเรามีกลางวันก็มีกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นสองด้านนะคะ แต่เมื่อมันมีความสำเร็จก็อย่าหลงระเริงกับความสำเร็จ อย่าเขาเรียกว่า หลงตัวเองหรือว่าไปทำอะไรที่ไม่ดีกับคนอื่นนะคะ อย่าใช้เงินเกินตัวนะคะ อย่าลงทุนอะไรที่มากเกินไปนะคะ ค่อยๆลงทุนตั้งสตินะคะ เพราะว่ามันเป็นการปรับชีวิตให้สมดุลนะคะ ในเรื่องของหยินและหยางนะคะ ใครที่ไม่เคยออกกำลังกายเลย <laughs> ต้องพูดนิดนึงนะคะ ต้องออกกำลังกายบ้างนะคะ หยินและหยางนะคะ บางคนกินอย่างเดียวไม่ออกกำลังกายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ กินแล้วก็ต้องเผาผลาญออกด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ No Place Like Home นะคะ ใครที่เขาเรียกว่าอาจจะหลงระเริงไปนะคะ อาจจะเผลอไปแบบมีรักซ้อนหรืออะไรที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ ในช่วง 3 เดือนสุดท้ายเนี่ยอาจารย์มองว่าอาจจะมีคนนะคะ หลายๆคนเลยที่กลับตัว แล้วเห็นถึงความสัมพันธ์ของคำว่าครอบครัวนะคะ กลับมารัก กลับมาดูแลกันในครอบครัวนะคะ อาจารย์มองว่าอยากให้คุณเนี่ย รู้นะคะว่าไม่มีที่ไหนนะคะที่จะ เป็นกำลังใจให้คุณนะคะ support คุณในเวลาที่คุณไม่มีใคร คุณไม่เหลืออะไร คุณไม่เหลือใครนะคะ ครอบครัวเนี่ยยังอ้าแขนรับคุณเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นกลับมารัก กลับมาให้ความสำคัญกับครอบครัวของคุณนะคะ ใครที่อาจจะหลงทางผิดไปนะ เมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าใน 3 เดือนนี้นะคะ คุณเนี่ยคิดได้นะคะ คุณจะกลับมา อาจารย์รู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะนั้นไพ่ก็ให้คำแนะนำเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์มองว่าชาวธาตุไฟนะคะ ดวงดีมากๆนะคะ โอกาสที่จะทำอะไรใหม่ๆก็มีเยอะนะคะ มีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณนะคะ เพราะนั้นอย่าอยู่เฉยนะคะ ต้องลงมือทำนะคะ คุณมีความสามารถมีศักยภาพในตัวเองนะคะ อย่ากลัวที่จะทำนะคะ กล้าที่จะทำ 3 เดือนสุดท้ายของปีแล้วนะคะ ลงมือทำเถอะนะคะ งานอะไรที่เข้ามานะคะ ที่อาจจะยังไม่ถนัดคุณลองทำไปก่อน คุณอาจจะทำได้ดีกว่าที่คุณเรียนมาโดยตรงก็ได้ แล้วอาจจะสร้างความสำเร็จชื่อเสียงเงินทองให้กับคุณนะคะ หรือทำให้คุณพบกับคนที่ถูกใจมีความรักต่อกันก็ได้นะคะ นะ ดีใจด้วยนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ ดวงดีส่งท้ายปี 2563 จริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ณรีก็จะทำคลิปดีๆมาให้ชมกันต่อไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปรายเดือนงานเงินความรักนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะค่อยๆทยอยทำนะคะสำหรับชาวเมษชาวสิงห์ชาวธนูนะคะ แล้วก็ดวงครึ่งปีหลังนะคะ สามารถไปดูในแต่ละราศีได้เลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ช่วยติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ